พี่น้องครับบ่าวโรมอยู่กับท่านวิชัย ทองแตง ซึ่งถือว่าเป็นมหาเศรษฐีสมญานามเพิ่นอยากให้บ่าวโรมเว้าถึงคำว่าบ้านนอกหลายๆ เพราะว่าท่านมาจากบ้านนอกอหลีและก้าวเข้ามาสู่เป็นทนายความ น่าสิหาบ่ได้แล้วในเรื่องของการก้าวเข้ามาสู่การเป็นนักลงทุนมื้อนี้ท่านวิชัยให้เกียรติมาที่จังหวัดสกลนครของเฮามาเบิ่งมาแยง มาดูแลมาให้ความรู้พี่น้องป้องไปบ้านเฮามื้อนี้สิขอถามกันแบบไทยบ้านเลย
ดีครับ
คำว่าความเป็นบ้านนอก ความเป็นจากรากหญ้ามันเป็นอย่างไงในตัวท่านบ้าง
วันนี้ผมมาที่สกลนครเนี่ย
ครับ
คือคนที่เป็นยุคก่อนถ้าเคยฟังเพลงเพลงหนึ่งเพลงสิ้นกลิ่นดิน
สิ้นกลิ่นดิน
คนก็คนกรุงเทพก็จะสงสัยว่าเอ๊ะกลิ่นดินมันมีด้วยเหรอ
ฮะ ถ้าเป็นบ้านๆต้องตอบว่า
ถ้าแต่ถ้าคนบ้านนอกอย่างเราต้องบอกว่ากลิ่นดินมี
ใช่ครับ
มีอย่างแน่นอน
ครับ
วันนี้ก็เลยพยายามที่อยากจะเดินสายไปพูดไปกระตุ้นให้คนบ้านนอกอย่างพวกเราเนี่ย
ครับ
อย่าได้สิ้นหวังอย่าได้ด้อยค่าตัวเองแม้ว่าเราจะเป็นชีวิตที่เติบโตหรือเกิดกำเนิดมาจากบ้านนอกเนี่ย
ครับ
แต่นั่นไม่ใช่ผมไม่คิดว่านั่นคือเป็น เป็นเป็นจุดด้อยของพวกเรา
ฮะ
ผมว่ากลับยิ่งเป็นการเป็นจุดที่เราสามารถที่จะทำให้เรา สร้างความเข้มแข็งความแข็งแกร่งให้กับตัวเราเองด้วยเด็กบ้านนอกทุกคนเนี่ยผมว่าจะต้องมีอยู่สองคำเนี่ยที่ไม่เคยเด็กทุกคนมี
ฮะ
ขยันก็อดทน
ครับ
ถ้าอยู่ขยันนั้น ขยันมาระดับหนึ่งแล้วถ้าคุณไม่อดทนมันก็สามารถไปต่อไม่ได้
ครับ
อยู่อดทนอย่างเดียวก็คือตั้งรับ ไม่ขยันไม่ขวนขวายมันก็มันก็เติบโตไปยิ่งใหญ่ไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณสมบัติสองข้อเนี่ยถือเป็นคุณสมบัติหลักของเด็กบ้านนอกเราเนี่ยต้องคงไว้ต้องดำรงไว้
ครับ อืม ขยัน
ขยันอดทนครับ
อดทน สองอย่างเลย
ครับ
ผมก็อยากอยากถามไปว่า แรง ผลักดันอะไรสำคัญทำให้เกิดว่าเด็กบ้านนอกคนหนึ่งอย่างท่านวิชัย สามารถประสบความสำเร็จ อยากจะให้เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าคืออะไรครับ แรงผลักดันจากเด็กบ้านนอกขึ้นมาไต่เต้าขึ้นมาจนเป็นมหาเศรษฐีในวันนี้ครับ
แน่นอนขยันอดทนเป็นพื้นฐานเป็นพื้นฐานหลักและเป็นรากฐานที่ดีมาก
ครับ ครับ
จากจากตรงนั้นไปมันเป็นเรื่องคุณสมบัติเฉพาะตัวละเรียกได้ว่าสมัยเด็กๆเนี่ยผมเป็นคนที่เป็นคนกล้า กล้าคิดแล้วก็กล้าทำ
กล้า ถ้าคิดแล้วไม่ทำ
ก็ไม่เกิดประโยชน์
ท่านเคยกล้าคิดแล้วคิดคิดผิดนี่มีไหมครับ
มีอยู่เสมอครับ
แล้วยังไงต่อครับ เวลาเราทำ
แล้ว บางคนพอคิดผิดแล้วก็เลยไม่กล้าทำคิดไม่แน่ใจว่าคิดผิดหรือถูกก็เลยไม่กล้าทำมันต้องทดลองครับแล้วอย่าไปกลัวความผิดพลาดต้องลงมือทำเลย
นั่นแหละครับ ครับ ไม่ต้องกลัวใช่ไหมครับ
ผิดพลาดก็ต้องพร้อมที่จะแก้ไข
แล้วความผิดพลาดนั้นมันมันเป็นส่วนหนึ่งทำให้ท่านเข้มแข็งขึ้นไหมครับ
มันกลายเป็นบทเรียน ถูกต้องเลยครับมันกลายเป็นบทเรียนที่มีคุณค่ามหาศาลแต่สิ่งหนึ่งที่ที่คนที่คนกล้าคิดกล้าทำมักจะขาด
ครับ ครับ
ผมจะเติมสิ่งนี้ให้เสมอเฮ้ยอยู่ต้องกล้ารับผิดชอบด้วยนะ
อืม แล้ว
มีสามอย่างนี้หากินได้ยาวนานเลยครับกล้าคิดกล้าทำกล้ารับผิดชอบ
กล้าคิดกล้าทำกล้ารับผิดชอบ
อืม
แค่นี้เลยใช่ไหมครับ หลักการ
แค่นี้เลยครับเป็นหลักการเบื้องต้นเลยครับ
ครับ คุณวิชัยครับ เป็นมหาเศรษฐีแล้ว สิ่งที่ผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ของคุณวิชัยมีบ้างไหมครับ
มีเยอะครับ มีเยอะครับ
ไม่ใช่ว่าไม่ผิดเลย
ไม่ใช่ครับ ความสำเร็จมีน้อยกว่าความผิดพลาด
อืม
บอกได้เลย
ทำไมครับ
นั้นสิ่งที่เราจะต้องทำใจหรือปลุกปลอบใจตัวเองคือว่าอย่ากลัวความผิดพลาด
อยากให้ท่านวิชัยลองยกตัวอย่างให้ชาวบ้านเราเห็นภาพได้ไหมครับว่าครั้งหนึ่งที่รู้สึกว่าท่านผิดพลาดคืออาจจะเอาสักตัวอย่างหนึ่งแล้วท่านท่านได้เรียนรู้ยังไงจากมันผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์ครับ
โอ้ ถ้าเรื่องที่ใหญ่ที่สุดก็คือตอนที่ตัดสินใจลงไปประมูลซื้อลิขสิทธิ์ที่ประเทศอังกฤษลิขสิทธิ์ถ่ายทอดพรีเมียร์ลีก
ฮะ อืม
ในประเทศไทย
ครับ
สามร้อยสามสิบล้าน
โอ้
เหรียญ
ล้านเหรียญ
หมื่น
ไม่ใช่ล้านบาทนะครับ
ใช่ครับหมื่นกว่าหมื่น
หมื่นกว่าล้าน
รวมถ้ารวมภาษีแล้วก็ประมาณสักหมื่นกว่าหมื่นกว่าล้าน
หมื่นกว่าล้านเลย
อันนั้นเป็นความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดแต่ไม่โทษใครนะ
ครับ อืม
ไม่โทษใครก็ถือว่าเราตัดสินใจโดดลงไปแล้วเนี่ย
ครับ
เมื่อเกิดผิดพลาดขึ้นมาก็อย่าไปโทษใครมันมีปัจจัยเยอะแยะแต่ว่าเป็นปัจจัยที่ถ้าเราเอามาเราในวิเคราะห์ตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่เป็นคำเป็นบทวิเคราะห์ที่ไม่ควรที่จะถ่ายทอดออกไปทั้งหมดเหตุเพราะว่าเมื่อวิเคราะห์แล้วมันอาจจะกระทบคนนู้นคนนี้
อืม ครับ อ๋อเข้าใจครับ
ซึ่งก็ป่วยการน่ะเราเมื่อเราเมื่อเรากล้ารับผิดชอบต่อความผิดพลาดของเราแล้วเนี่ยเราอย่าไปโทษใคร
ครับ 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 อ๋อ
กึ๋นเราต้องต้องมั่นมั่นต้องมั่นมั่นพร้อมที่จะเดินต่อไปข้างหน้า
ก็ก้าวข้ามแล้วเดินต่อไป
ใช่ครับแล้วมันก็ไปสู่เป้าหมายได้เหมือนกัน
สิ่งหนึ่งครับได้ยินคำว่าตัดสินใจปัจจัยสำคัญของพี่น้องบ้านเราก็คือเรื่องของการตัดสินใจเหมือนกันครับว่าเราจะไปทางไหนเราจะทำอะไรถ้าอยากจะให้ท่านแนะนำคำว่าตัดสินใจต้องทำยังไงคำว่าตัดสินใจ
ถ้าเอาแบบบ้านๆเรานะครับแบบบ้านๆเราก็เอาง่ายๆบวกลบคูณหาร
ครับ หึ
ใช้ใช้สูตรบัญญัติยาง
บวก
คิดคิดคำนวณ
ลบคูณหาร
บวกลบคูณหารในแง่บวกคือแง่ดีคืออะไรในแง่ลบมีอะไรบ้าง
ฮะ ฮะ
ในแง่คูณคือประโยชน์ที่มันจะเกิดขึ้นจากจากการตัดสินใจของเรามันมีอะไรบ้าง
อ๋อ
และสุดท้ายก็คือว่าหารก็คือเมื่อกี้ผมพูดมาแล้ว
ฮะ
หารก็คือ risk ก็คือความเสี่ยง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะทำธุรกิจอะไรเนี่ยเราต้องประเมินความเสี่ยงเอาแบบบ้านๆเรานี่แหละเออคิดดูดิมันเกิดแง่บวกไหมไปจับมือร่วมกับคนนี้ไปทำไปทำมาค้าขายร่วมกับคนนี้มัน
อืม ครับ
มันดีไหมมันมีแง่บวกที่เกิดขึ้นไหมแล้วถ้าเป็นแง่ลบล่ะอย่ามองด้านเดียวอย่ามองแค่ด้านบวก
ครับ อืม
แล้วก็อย่ามองด้านเดียวแค่ด้านลบต้องมองทั้งด้านบวกด้านลบส่วนที่อีก step หนึ่งก็คือเราก็มองถึงระยะไกลเฮ้ยมันจะเกิดเติบโตไหมนี่คือ value ละ
ครับ ครับ ครับ
คูณตัวคูณละมันจะเกิดตัวคูณในอนาคตไหมแต่ว่าอย่างไรก็ตามจะต้องขมวดด้วยความเสี่ยงมีความเสี่ยงอะไรไหมถ้ามันจะไปต่อไปอีกสักห้าปีข้างหน้า
ฮะ อา ครับ
มันอาจจะมีความเสี่ยงอะไรไหมแต่ผมไม่อยากจะให้พวกเรามองไปมองมองจนทำให้กลายมาเป็นข้อ
ฮะ ข้อที่เราเป็นอุป
เป็นข้อจำกัดของเรา
จำกัดแล้วไม่ทำ
อ่าอ่า
แสดงว่าให้รู้ไว้
ให้รู้ไว้
แล้วเตรียมรับมือ
เตรียมรับมือป้องกันไว้เลยครับ
พอให้เริ่มทำแสดงว่าเราก็มองว่าประโยชน์สิ่งที่เราจะได้กลับมา
อืม
มีอะไรบ้าง
ใช่ครับ
คุณวิชัยในฐานะ ประธานกรรมการบริษัท Bitkub World Tech
ครับ
จำกัด ถือว่าเป็นบริษัทหนึ่งที่สร้างแรงกระเพื่อม
อืม
สำหรับเรื่องราวของเทคโนโลยี
อืม
มากมายเลยครับ วันนี้วัย เจ็ดสิบห้า ถือว่าเป็นถือว่าเป็นคนที่อยู่มานานในวงการในประเทศไทยมองเห็นอะไรเรื่องของเทคโนโลยี ทำไมคุณวิชัยเข้ามาทำเรื่องนี้ครับ แล้วชาวบ้านเราจะ
จริงๆแล้ว
อ่าได้ประโยชน์ยังไงบ้างครับ
การเข้าถึงเทคโนโลยีเนี่ยไม่ใช่เป็นข้อจำกัดสำหรับ ใครเลยนะ
ครับ
รวมทั้งเด็กบ้านนอกเราด้วย
ครับ
นะผมเป็นคนใฝ่รู้ไง
อืม
เป็นเด็กเป็นเด็กบ้านนอกที่ใฝ่รู้ก็จะชอบอ่านหนังสือติดตามอ่านบทความอะไรต่างๆอยู่ตลอดเวลา
ครับครับ
อ่ามันก็จะเพิ่มเติมทั้งประสบการณ์และวิสัยทัศน์ขึ้นมาแล้วก็มองเห็นว่าอนาคตของโลกเนี่ยมันกำลังเปลี่ยนและเปลี่ยนเร็วมาก
ครับ
เปลี่ยนเร็วมากจนจนคิดว่าเป็นห่วงคนรุ่นใหม่ เชื่อว่าโลกมันกำลังเคลื่อนไปทางนั้น
ครับ
นะผมถึงคิดว่าทำยังไงที่จะ ติดเบรกเล็กๆให้กับการเติบโตของคนกลุ่มนี้นั่นก็คือ
อืม อืมอืมอืม
การปลูกฝังคุณธรรม
อืม
ปลูกฝังคุณธรรมลงไปในกระบวนการเปลี่ยนถ่ายนี้
อ๋อ
เพราะไม่งั้นแล้วมันไม่มีกรอบอะไรเลยอ่ะ
ครับ
มันไม่มีขอบเขตเลยอ่ะ
โอ้
เทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วมากถ้าเป็น โอเคเราไม่สามารถไปตีกรอบเทคโนโลยีแต่ว่าเราต้องฝังอะไรบางอย่างลงไปเพื่อให้เด็กที่เข้ามาสู่วงจรเนี่ยเขามีความตระหนัก
ฮะ
และเขาคำนึงถึง คุณธรรมผมขอร้องว่าขอคำปฏิญาณสามข้อ
ครับ
ข้อที่หนึ่ง จะไม่ใช้เทคโนโลยีเพื่อโกง หรือหลอกลวงผู้อื่น
อืม อืม
ข้อที่สองจะเรียนรู้หมายถึงเรียนรู้เทคโนโลยีนะจะเรียนรู้เพื่อสร้างสรรค์
ครับ
สังคมที่ดีมีคุณธรรม
ครับ
ข้อที่สาม จะแบ่งปันความรู้และโอกาสให้กับผู้ที่ด้อยกว่า
อ๋อ
นี่ครับ
ครับ
ตอนนี้เริ่มปรากฏละ เด็กที่เป็นเครือข่ายของ Bitkub ทั้งหลายเด็ก ทุกสถานที่ที่ผมไปบรรยาย
ครับ
ผมจะขอให้ ผู้รับฟังการบรรยายนั้นปฏิญาณสามข้อเสมอ
สามข้อนี้
เพราะนี่คือการปลูกฝังคุณธรรมเหมือนสมัยก่อนเรา
เสมอ ครับ
เราเด็กๆพ่อเราให้ท่องศีลห้า
ฮะ
ใช่ไหม
ครับ
ตอนนั้นเราเอ้ยจะท่อง ก็ไม่ได้คิดหรอกว่าจะท่องไปยังไม่ได้วิเคราะห์วิจัยหรอก
ครับ
แต่ว่าเราก็จำได้เห็นไหม
ครับ
เราก็จำได้เราก็พยายามจะปฏิบัติตัวอยู่ในในกรอบของศีลห้านี้เช่นเดียวกันผมขอขอฝังผมขอแค่สามข้อไม่ต้องถึงห้าข้อหรอก
ใน ศีลห้า ครับ
แต่เป็นสามข้อที่ถ้าเกิดอยู่จดจำอยู่จะไม่ทำสิ่งที่ชั่วร้ายเหล่านั้น
อืม หมายความว่าเรื่องราวของเทคโนโลยีสิ่งที่ท่านอยากจะเสริมคือเรื่องของคุณธรรม เพราะว่ามันเปลี่ยน
ใช่ครับ
เปลี่ยน
ครับ
เปลี่ยนไว เปลี่ยนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เร็วมากครับ
แล้ว
เร็วมาก
บางทีผู้คนอาจจะหลงลืม
ใช่ครับ
เรื่องราวเหล่านี้
เป็นไปได้อย่างยิ่ง
ครับ
อย่างยิ่งเลย
มาถึงวันนี้ครับในอายุ เจ็ดสิบห้า ปี ท่านวิชัยเดินทางทุกที่
ครับ
ในประเทศทำ
เดินสายบรรยายฟรีทั่วประเทศครับ
ต้องถามว่าทำไมครับจากที่เราอาจจะใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสบายๆไม่ต้องเดินทางไม่ต้องออกมาพบปะผู้คนไม่ใช้ชีวิตช่วงพักผ่อนอยู่ที่บ้านหรือว่าไปเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยทำไมต้องออกมาพบปะผู้คนอย่างนี้ครับ
มันเป็นไฟที่อยู่ข้างใน
ครับ
ภาษาที่ต่างชาติเขาชอบใช้กันก็คือคำว่า passion คือความฝังใจที่อยู่ในส่วนส่วนลึกของเราด้วยความที่เป็นคนที่ไม่เคยลืมรากเหง้าไม่เคยลืมกำพืชตัวเองเนี่ย
ครับ ครับ
ทำให้เรายังตระหนักอยู่เสมอว่ายังมีคนบ้านนอกอีกจำนวนมากที่ต้องการความช่วยเหลือ
ครับ
ยังมีคนบ้านนอกอีกจำนวนมากที่อยากจะเดินตามความฝันของตัวเอง
ครับ
รวมทั้งลูกหลานชาวบ้านนอกทั้งหลายลูกหลานเกษตรกรทั้งหลายในประเทศเนื่องจากผมเองก็เป็นลูกหลานเกษตรกรคนหนึ่ง
ครับ
นั้นผมจึงมีความสุขทุกครั้งที่ผมได้เดินสายไปสัมผัสกับคนเหล่านี้
คือความสุข
มันจะเกิดมันจะเกิดปิติใช่ว่าเกิดปิติผมว่าปิติที่ได้มาจากการจากการเดินออกไปตามบ้านนอกตามต่างจังหวัดเพื่อสัมผัสกับผู้คนหรือให้ความรู้ให้คำแนะนำพวกเขาเนี่ยมันมีมูลค่ามากกว่าเงินทองเพราะว่าถ้าจะว่าไปพูดตามตรงเดี๋ยวจะหาว่าเราพูดเวอร์
ครับ ครับ
จริงๆคือต้องขอโทษนะฮะเรารวยแล้วเราจะต้องมาทำเรื่องแบบนี้ทำไม
ก็นั่นน่ะสิครับ
ใช่ไหมทำไมไม่อยู่สบายๆบินไปต่างประเทศไปซื้อบ้านซื้อโรงแรมในต่างประเทศแล้วก็ไปพักผ่อนอยู่ที่นั่น
ครับ ครับ ฮะ ครับ
สบายๆไม่ต้องทำอะไร
ใช่ครับ
นักเอิญว่ามันไฟข้างในมันยัง
มันยัง
มันยังเป็นบ้านนอกอยู่อะ <laughs> มันยังบ้านนอกอยู่
มันยังอยากออกมาแบบนี้อยู่ ที่สุดแล้วเราทำธุรกิจแล้วมีมีมูลค่าทรัพย์สินสูงแต่ว่าที่สุดแล้วบั้นปลายของท่านวิชัยก็ยังกลับมาเพื่อ
ครับ
คนอื่น
กลับมาสู่รากเหง้าที่แท้จริงของตน
ไปไหนไปกันเลย
ไปไหนไปกัน
มีกำหนดเป้าหมายไหมครับท่านเจ็ดสิบห้าปีแล้วอ่ะอีกสองปีเราจะหยุดอีกสามปีเราจะหยุด
ก็จนกว่าจะสิ้นลม
เลยเหรอครับ
เลยครับ
สิ่งหนึ่งที่อยากจะถามท่านเป็นคำถามสุดท้ายเลยครับว่าอยากจะส่งสารอะไรครับผ่านวิดีโอนี้สำหรับพี่น้องชาวสกลนครของเราเพื่อที่จะได้ลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างแล้วก็เปลี่ยนแปลงตนเองท่านอยากจะฝากอะไรบ้างครับ
ผมขอฝาก passion ของผม
ครับ
passion ของผมก็คือว่าในอนาคตเท่าที่ชีวิตหลงเหลืออยู่นะครับผมมีความมุ่งมั่นอย่างยิ่งที่จะใช้ผมใช้คำนี้ครับในอนาคตเกษตรกรไทยต้องไม่ยากจน
ครับ
แต่จะถึงร่ำรวยหรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ทำให้พ้นจากความยากจนก่อน
ครับ ครับ
ต้องไม่ยากจนวิธีการที่ทำให้เกษตรกรไม่ยากจนอีกต่อไปคือต้องให้เกษตรกรรู้ก่อนว่าในการลงทุนไม่ว่าจะปลูกพืชกี่ครอบก็ตามจะลงจะปลูกข้าวลงท้องนาด้วยระบบใดก็ตามปีหนึ่งครั้งหรือสองครั้งก็ตามเราต้อง นำเอาเทคโนโลยีบางอย่างลงไปช่วยเขาเพื่อกันความเสี่ยง
ครับ
เพื่อป้องกันความเสี่ยงและที่ผมอยากจะให้
อืมครับครับ
ให้เข้าใจเรื่องระบบการบริหาร บริหารฟาร์มบริหารฟาร์มด้วยผมเพิ่งไปเจอบริษัท
ครับ
เอ่อสตาร์ทอัพบริษัทหนึ่งที่เชียงใหม่ นะฮะ เก่งมากครับ วันนี้เขาวางแผนเรื่องการบริหารจัดการฟาร์ม แล้วสามารถชี้วัดด้วยตัวเลข ว่า ฟาร์มจะกำไรหรือจะขาดทุน
อืม
นะโดยโดยทำเรื่อง Marketplace ด้วยนะคือเขาหาตลาดพยายามจะจุดเชื่อมระหว่าง
ฮะ
demand กับ supply อุปสงค์กับอุปทาน
ครับ
เข้าด้วยกันบนแพลตฟอร์มเนี่ย ผมเห็นว่าเอ้ยเข้าท่ามากเลยมันเป็นประโยชน์กับเกษตรกรผมมากเลย
อ๋อ ฮะ
ผมเลยลงไปโอบอุ้มบริษัทนี้กันมานะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะฝาก ถ้าบ่าวบ่าวโรมถามผมว่าผมจะฝากอะไรเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่า เราอย่าปฏิเสธเรื่องเทคโนโลยีผมขอผมอยากจะขอร้อง
ใช้คำว่าขอร้องเลยใช่ไหมครับ
ญาติพี่น้องลูกหลานผมว่า อย่า ปฏิเสธความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี แต่ขณะเดียวกัน เราก็ต้องเข้าใจมันและมีคุณธรรมกำกับให้ลูกหลานเราทุกคนเนี่ย
อืม
ได้เรียนรู้อย่างถูกต้องโดยมีโดยมีระบบคุณธรรม
ครับ ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ว่าเวลาเราขยาย กลุ่มธุรกิจเราไม่ว่าจะเป็นสหกรณ์หรือวิสาหกิจชุมชนเนี่ย
ฮะ
ถ้าเราเชื่อมโยงเข้าด้วยกัน
ครับ
ด้วยระบบบางระบบซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องที่ความรู้ที่ ที่สูงขึ้นมาหน่อยแต่ว่าเป็นความรู้ ที่จะ ที่จะถูกนำมาถ่ายทอดโดยคนกลุ่มนี้ ซึ่งเป็นกลุ่มหลัก
ครับ
และมี passion ในเรื่องนี้อย่างแรงกล้า
อืม ครับ
นะผมจะใช้สิ่งนี้ใช้คุณสมบัติที่ตัวเองได้ สั่งสมมาใช้ความรู้ความสามารถที่ไปเลือกไปคัดเลือกบริษัทเกษตรทั้งหลาย
อืม
เข้ามาเป็นองค์ประกอบหนึ่ง
องค์ประกอบ
ในการขับเคลื่อนในการที่ช่วยเหลือให้
ครับ
ญาติพี่น้องเราซึ่งเป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวนเนี่ย
ครับ
ได้มีโอกาส ดำเนินชีวิตอย่างนอกจากถูกต้องตามครรลองแล้วยังสามารถที่หลุดพ้นจากกับดักของความยากจนได้